สวัสดีครับ วันนี้ All About Home นะครับจะมาแนะนำทริปง่ายๆในการดูแล ท่อประปาที่บ้านเวลามีน้ำรั่วซึมนะครับ เวลาท่อประปาเนี่ยตามข้อต่อต่างๆมีน้ำรั่วซึมเนี่ย วิธีแก้ที่ถูกต้องก็คือมันก็ต้องตัดต่อท่อใหม่นะครับแต่บางท่านเนี่ยอาจจะตัดต่อท่อไม่เป็นนะครับผมก็จะมีคำแนะนำที่สามารถ แก้ปัญหาไป เฉพาะหน้าก่อนจะตามช่างมาหรือบางจุดเนี่ยมันอาจจะแก้ปัญหาได้แบบถาวรก็ได้นะครับ อย่างเช่นจุดนี้นะครับมันมีปัญหารั่วซึมตรงข้อต่อนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็ใช้กาวอีพ็อกซี่นะครับอุดเอาไว้นะครับอันนี้ก็ใช้มาเนี่ยประมาณสัก 8-9 ปีแล้วนะครับมันก็ยังไม่รั่วซึมอีกเลยนะครับ หรืออย่างจุดนี้นะครับเป็นจุดที่เป็นท่อที่เพิ่งออกมาจากปั๊มน้ำนะครับจะอยู่ใกล้ปั๊มน้ำมากนะครับปั๊มน้ำคือตัวนี้นะครับก็ท่อออกมานะครับจากปั๊มน้ำเนี่ยซึ่งปกติจะมีแรงดันสูงมากนะครับเพราะเป็นปั๊มขนาด750 วัตต์หรือประมาณเกือบ1แรงม้านะครับ ผมก็แค่เอาอีพ็อกซี่อุดไว้จริงๆอันนี้ผมตัดต่อท่อได้นะครับเปลี่ยนมันก็ไม่ได้ยากอะไรครับแต่ว่า ผมแค่อยากลองทดสอบว่าถ้าผมไม่เปลี่ยนท่อใหม่เนี่ยนะครับ ไม่เปลี่ยนเกลียวใหม่เนี่ยผมแค่เอาอีพ็อกซี่อุดเนี่ยจะอยู่ไหมมันก็อยู่นะครับนะฮะแล้วก็อันเนี้ยมันก็อยู่มาประมาณสักน่าจะเกิน 4-5 ปีแล้วนะครับตรงจุดนี้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะอุดกาวอีพ็อกซี่นะครับ ขั้นตอนที่1นะครับเราก็ต้องปิดวาล์วน้ำนะครับปิดวาล์วน้ำไม่ให้มีน้ำผ่านจุดที่เราจะอุดกาวนะครับแล้วเราก็จะต้องเดรนน้ำออกจากทุกช่องทางให้หมดนะครับ ไม่ให้มีน้ำตกค้างอยู่จากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้กระดาษทรายเนี่ยขัดตรงรอยต่อเพื่อเอาขอบมุมกระดาษทรายเนี่ยขัดนะครับเข้าไปตามซอกร่องเพื่อไม่ให้มีสิ่งสกปรกติดค้างอยู่ข้างในนะครับจากนั้นเราจึงปั้นกาวอีพ็อกซี่เนี่ยเข้ามาอุดสำหรับกาวอีพ็อกซี่ที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นแบบประเภท AB นะครับก็คือ2อันผสมกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปนะครับตามนี้ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ครับจะเป็นประโยชน์กับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับที่ดูแลบ้านด้วยตัวเองนะครับก็จะเป็นงานง่ายๆนะครับหรือเป็นการแก้ไขปัญหาชั่วคราวไปก่อนที่จะตามช่างมาเปลี่ยนท่อก็ได้หรือบางจุดเนี่ยมันอาจจะแก้ไขปัญหาให้เราได้หลายปีหรือถาวรก็ได้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชม All About Home นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ